สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ShiroKuma นะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ เราจะมาต่อกันที่ แปดวีสอง ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่า ป่ะ let's go
ตัวส้มสองหมอสองได้อยู่มั้ง
เอ๊ะ ไม่ไม่ พี่หมีจะเล่นหมอดีกว่า พี่หมีชอบ อ่ะ
หนอสามโอเค สวย กดสีฮัน รอรอใครเปิดเปิดเปิดปุ่มให้เหรอคะ
ต้องต้องให้คนไปตบตุ่มให้
เอาจริงป้าคนที่มันจะตบตุ่มให้มันน่าจะตบหัวแล้วก็กระแทกลงไปที่ปุ่มอะ แบบ มีกดสักที โอเค <laughs> ช่างมันให้หมดเลยเว้ย
พี่เกิดที
อีทีแก
่ม้าหมุนหมุนได้
อยู่สถานีสี่
นะฮะ
เอาว่ะ
เออพี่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 อยู่เอ่อบ้าน
ถ้าน้องๆได้ยินเขากำลังจะแกล้งพี่กันนะทุกคน
หลังบ้าน ไม่ก็ก็ถ้าล้มก็ล้มก็ปล่อยให้ล้มไปก่อนแล้วค่อยไปช่วยทีเดียวเออกูไปละ
ถึงจะแกงพี่ตอนไหนวะ
กาลาเทียเหรออะไรวะ
แมรี่
มีแร่
ทำไมเขาชอบเล่นแมรี่กันจัง อยากเล่นมั่งนะ แต่พี่ว่ามันเล่นยากมากเลยอะ มันมาเชื่อมเครื่องอยู่
บิงว่ะ
เชื่อมแบบเครื่องไหนวะข้างหน้าเหรอ
เดี๋ยวนะฮันสองตัว ฮันสองตัวอยู่หลังพี่
ใช่
มีตัวหนึ่งเป็นเสียงแสกๆกับตัว
เชื่อมใกล้ไว้
อุ๊ย
อะไรก็ไม่รู้ไอ้หนวด
ตกใจหมดเลยตัวอะไรวิ่งมาวะกู
เดี๋ยวนะ
กูตก
อุชา
ไอ้หนวด
อินิอุชา
ไอ้หนวดไอ้หนวด
กูตกใจหมดเลยกู
ไอ้หนวดกับแมรี่กำลังวิ่งไล่พี่
มันส่งมาแล้วเนี่ย
พี่กำ พี่พี่กำลังวิ่งไป
มินิอูฉากแม่งน่ากลัวชิบหายเลย
โอ้ยโดนจนได้ พี่อยู่ม้าหมุนไม่หมุนพี่กำลังไปหน้ากระโจม
มันส่งมาแล้วเนี่ยไอ้เครื่องนั้นอะ
พี่เอาฮันมาด้วยสองตัว
ปล่อยมัน
พี่เอาฮันมาด้วยสองตัว
ปล่อยมัน ปล่อยมัน
พี่เอาฮันมาด้วยสองตัวมีใครต้องการฮันไหม
อ๋อมีหน้ามันถึงส่ง
เดี๋ยวไปแทงให้พี่
ไม่โดนเว้ย มันตีไม่โดนเว้ย
อ้ายมันโดนสิพี่ โอ้ย โดนสองทีเลย กูล้มก่อนพี่วินอีกนะโน้ตอีก
พี่วิ่งมาตั้งนานโดนมาทีเดียวอะไรวะเนี่ย
กูโดนก่อนพี่วินอีก อะไรวะเนี่ย
เอ้ามาปลาหมึกมันดัก
ไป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 
น้องๆเนี่ยเขาเรียกว่าแทงนะ แต่อย่าไปแทงแบบพี่นะ แทงแบบพี่นี่เขาเรียกโง่
นั่น ฮันมันยังตามกูอยู่อีกเหรอ ฮิวฮิวได้ก็ฮิวไปพี่วิ่งอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย พี่จะวิ่งไปเรื่อยๆ
อ่ะ น้องไปแทงให้อีกทีพี่
เอาว่าลินอยู่เหรอเฮ้ยพี่เห็นพี่เห็นรูข้างหน้าอ้าวชิบหายคนขอโทษเพื่อน
รูเข้ารูไปเลยพี่เข้ารูไปเลย
ขอโทษเพื่อนพี่อยากเข้ารูเพื่อน
พี่น้องกำลังไป น้องกำลังไป
เออมันวาร์ปมา
มาไม่ได้พี่เครื่องนี้มันไอ้นี่
มันมีเสร็จแล้วแต่มันวาร์ปมาเครื่องใกล้ๆได้ เออกูไม่รอดจริงๆนะ
ใครลุกเองอ่ะ
ไม่มีเว้ยเอา
ไม่รู้
เอาวะสี่เครื่อง
อุ๊ย
เพื่อคือมันบางทางที่หมดเลยเว้ย พี่ออกทางไหนได้ฮัลโหล กูไป
No! God, please, no! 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 No!
โอ้อะไรวะเนี่ยล้มกันสี่คนตรงนี้เนี่ยนะ <laughs> ว่ากูจะบ้าตาย กูจะทำยังไงได้เนี่ยหนวดเต็มเลย
เดี๋ยวนะมันเลือกพี่ที่เพิ่งล้มแสดงว่าให้แม่มดไอ้แม่มดต้องลุกให้ได้เพราะว่าไอ้แม่มดมันมันล้มไปก่อนพี่แล้ว
พี่คลานออกมาจากตรงนั้นได้ไหมได้โปรดเถอะ
พี่
หลินก็ได้
พี่อยู่บนเก้าอี้ นี่ป้าเอ๋ย
แม่งเอ้ย อะไรกันวะเนี่ย ไอ้คนเจ็บน่ะ ลุกได้แล้วออกไปเลยนะ
เออฉันมียื้อเวลานะกูบอกไว้ก่อน ยื้อเวลานี่อะดรีนาลีนใช่ไหม เฮ้ย
พี่พ่ออยู่นี่
อย่างนี้ไม่ได้เหรอไม่เนียนเหรอ
ใช่ ไอ้ท่ออยู่นี่นี่อยู่ไหนวะ
อยู่ตรงทางเชื่อม
โอเค
พี่วินพี่ไม่ต้องห่วงนะน้องมาแล้ว
เหมือนเปิร์กเปิร์กแมงสาบจะทำงานแล้ว
น้องไม่ไปน้องไม่อยู่แล้วพี่ น้องไม่อยู่แล้วพี่
<laughs> หืม
เออแทงหนึ่งที
คือบอกว่ามันตีไม่ค่อยโดนไอ้ตัวเนี้ย
เขาหมั่นไส้ skin พี่นั่นแหละ
เฮ้ยไอ้นักบวชหญิงอยู่ไหน
โอ้ยกูคอแห้งเลยฮะ ฉีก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 ขวา พี่พี่ขึ้นมาหมดเลยพี่
ไปก็โดนอยู่ดี
โอ้ย น้องๆดูเลือดพี่นะมิดหัวแล้วนะ <laughs> มิดหัวแล้วทุกคน
แม่งแบ่งกันอุ้มด้วยอะไรวะเนี่ยมันเดินคู่กันแสดงว่าต้องมีตัวหนึ่งอะเล่นไม่เป็น
โอ้โหเมื่อกี้ไอ้ที่ล้มสี่คนในกระโจมนี่โคตรพีคเลยอะไรก็ไม่รู้ ไปนั่งทำอะไรกันตรงนั้นวะ
มันตีเงา มันตีเงาแล้วมันก็ปล่อยหนวดมาแล้วแล้วมันแล้วไอ้สองคนที่มันตอนแรกมันไม่ล้มอ่ะมันไม่ยอมแก้หนวดก่อนมันก็เลยโดนหนวดตีซ้ำแล้วมันก็
พี่วินน้องจะไปช่วยพี่ได้ไหมเนี่ย
ล้ม ไม่พี่ตายเลือดบึบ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 เลย
อ๋อ
อนุมานว่าพี่คนเดียวห้าเครื่องก็ได้นะจริง
อ่าใช่พี่ หรือจะอนุมานว่าสี่คนนั้นห้าเครื่องก็ได้นะพี่
ๆเออตอนตอนพี่ล้มมันเหลือสามเครื่องแล้วอ่ะ
แม่งไป ไปนั่งอะไรกันตรงนั้นวะ ไม่เข้าใจ
เอาใครเอาหมาทิ้งไว้ตรงนี้วะ
พี่หมีหมีน่ารัก
หมามันไปนั่งเฝ้าเก้าอี้พี่
ไม่ใช่ฉันนะฉันบอกเลย
นักสำรวจแร่มันจุดที่ลินออกจากเครื่องอันนั้นแต่มันไม่ยอมออก
เอาว่ะ
อืม ว้าประตูไหนลุ้น
ประตูลิน
มาดิ
เอาว่ะ คุณหมอปืนสองกระบอกเลยนะ เฮ้ยที่นี่ไม่มีฮันที่นี่เงียบกริบ ฮันน่าจะกำลังวิ่งไปทางโน้นมั้ง
ทุกคน
ไม่ได้
เฮ้ยฮันฮันฮันไอ้ปลาหมึกปลาหมึกกับ
อลิน
กับกับแมรี่กำลังไปมัมเอ้ยไปไปประตูหมี ไอ้น้ำหอมมันลากมา
เอาเอาเอาเดี๋ยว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  รอด
ปลาหมึกอะมันตีไม่ค่อยโดนเลย
มันเฝ้าประตูต้องไปฝั่งโน้น
เชิดกูไม่มีเข็มปืนกูใช้หมดแล้วด้วย
ฝั่งนู้นเปิดแล้วฝั่งนู้นเปิดแล้วฝั่งนู้นเปิดแล้ว ฝั่งบ้านสองชั้นน่ะเปิดแล้ว
ปูนปูนไม่ได้ไม่ได้เอามา ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อุ้ยเข็มฉีดยา
มี มีคนจะงัดท่อพี่
ใครวะ
แมรี่ซื้อของแมรี่ซื้อของพี่กลับไปประตูเดิม
อีน้ำหอมอีน้ำหอมมันเล่นมึนเมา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 มากเลยอะ
พี่กลับไปประตูเดิมพี่กลับไปประตูเดิม เอาว่า พี่หมีจุกว่ะน้องๆเห็นแล้วต้องอึ้งพี่บอกเลย
แล้ว ใกล้ๆยิงนะมาใกล้ๆยิงนะ
ปาควันไว้น้องๆเดี๋ยวมาแล้วค่อยมาใช้นาฬิกา ไม่รู้จะซื้ออะไรเลย
แล้วทำไมทุกคนแม่งปล่อยตายคนเดียววะเนี่ย ดูอีกคือ
พี่ไว้ออกได้ยังเนี่ย
พี่ซื้อของอยู่พี่ช้อปปิ้งเพราะว่าพี่แบบไม่มีอะไรทำ
คุณหลินอยู่หน้าท่อ
เออ
ปาพี่ไปพี่ไปท่อด้วย
เขา
อีกาขึ้นแล้วด้วย
เอ้า
กา
มันไอ้นักแร่ไอ้นักแร่มันไม่เดินอ่ะพี่อะ
กา
เอาว่าแม่มดแม่มด
อะไรเหรอเธอ
คุณบริ้งเขาโหดมากเลย
อะไรเหรอเธอ ลินลงลินลงลินลงลิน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 ระเบิดนินจา
ลีน นินจาอะไรวะ
มาดิ มาดิ
เฮ้ยเอาวะยิงปืนระยะสิบเมตร หมี
จ๋าพี่
เออเวลาเข้าเข้าควันนี่นอกจากมันมองไม่เห็นเราเราก็มองไม่เห็นมันเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
<laughs> เบลลี่ไม่โคตรเอ๋อเลยวะ
เออ
โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวลงไม่ได้ลงไม่ได้
เออ
เนี่ย สุดยอดฮะ สุดยอดสองหมื่นสามเกือบเต็มฮะ
เราก็จะได้ลูกแก้วอีก
เอาล่ะน้องๆวันนี้ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปของพี่หมีวันนี้นะ ในเกม Identity ไฟว์ นะ ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นอาหารให้พี่หมีด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย